เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
นินทาลุงอยู่ค่ะ
ไม่อยู่ เดี๋ยวค่อยไปแอบฟัง
ต้องต้องถามเนี่ยต้องถามรู้จักกระบี่กระบองไหมครับพี่แน็ก
เขาเดินหนีแล้วพี่แม่
นั่นก็คือนั่นแหละก็วันวันๆเขาก็เนี่ยแหกปากโวยวายอย่างเงี้ยทั้งวัน
อ่า
ใช่ เช้าเช้าหน่อยก็จะเปิด
เขากำลังฝึก
เปิดเพลงลั่นบ้านเนี่ยเคยเคยเคยได้ยินไหมน้องสามเคยเข้ามาเออนั่นแหละ
เคย เพลงดังได้ยินค่ะเพลงดัง
แบบแบบ
เขาชอบนั่งดูกล้องอ่ะ
อืมคนคนแก่ไง
นั่งดูกล้อง ตลอดเวลา
เขา เขาตรวจลูกเขาตรวจ
ตอนติดกล้อง ติดกล้องติดกล้องแรกๆพี่ก็ไปนั่งดูกับเขาอะเนี่ย
หนูก็นั่งดูเหมือนกันใช่ไหม
อืมเองก็ไม่รู้อะไรเขาระดับแบบเหมือนแบบ
อืม
ผู้บริหารเขาก็ต้องตรวจสิ ที่เขานั่งดูเนี่ยเขาตรวจงาน
ขนาด ขนาดนั่งดูกล้องอะน้องสามเนี่ยขนาดนั่งดูกล้องยังโดนขโมย <laughs> คิดดูดิ
โอ้ยพี่เบส
โอ้โหไปต่อไม่ได้เลย
ลุงกรี๊ดแล้วเนี่ยตอนนี้ลุงออกไปกรี๊ดแล้ว เจอเจอไอ้เบส
ถามลองให้พี่ฝนยาคิ้วดูดิ
เบส อีเบส มันชอบแกล้งอย่างเงี้ยแหละน้องสาม
สนิทกันไงคะใช่ไหมคะเคย
โอ้โห ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ
เขาเป็นเป็นแฟนกันนะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรักอ่ะ
เออเป็นเพื่อนพี่
เบสเรียกเพื่อนฝน
ใช่ไหมเพื่อนเบสเราเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะเพื่อนเบสนะ
ใช่ใช่ฝนเพื่อน
อ่า
อืม
บอกว่าอยู่เท่ากันโอเค
อายุเท่ากันอายุเท่ากัน
ใช่ หมายหมายถึงลูกนะอายุเท่ากัน
ก็โดนเพื่อนก็โดนเพื่อนเบสหยุมหัวหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ
อืม
ขนาดคนละคนละอายุก็โดนหยุมหลายรอบแล้วจ้ะ
พี่เบสต้องเคารพผู้ใหญ่ส
มาลบสิเจอ
ิ
ใช่คันลบ
พี่ฝนเมื่อวานบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ฝนเขายิ้มแล้วตาเขาไม่หลับเลยอ่ะ ข้างบนก็
แต่พี่ฝนสวยใช่ไหมน้องสาม
สวยค่ะ
ใช
เออมันตบหั่วแล้วมันลูบหลังดูดิน้องสาม นี่มันเป็นคนแบบเนี้ย
จริงสวยสวยทุกคนสวยทุกคน
จิวหลิวสวยไหมอ่ะบรรยายจิวหลิวสิ
ฮะให้ผมบรรยายเหรอ
เออบรรยายสิ
โอ้ยยังไม่เคยเจอเลยพี่
อ๋อที่เจอเนี่ยไม่ใช่จิวหลิวหรอ
ไม่ใช่ นั้นหลิวจิ๋ว
ใครอ่ะ สามไม่ทันมุกนี้อีกอะ สามไม่ทัน มุกในตำนานหลิวจิ๋ว
พี่พี่นิวจิ๋วแล้วตอนเนี้ย
สามบอกไม่ทัน
พี่จิวหลิวน่ารัก
เห็นเที่ยวกันเก่งนะคะพี่พี่อ่ะ
หา
เที่ยวเที่ยวเที่ยวก็เที่ยว รอบรอบล่าสุดเราไปที่ไหนไปหาพี่หลังที่ภูเก็ตใช่ไหมที่ไป ที่ไปไปกับเบสด้วย
ส่วนส่วนใหญ่อ่ะพี่จะไปต่างจังหวัดพี่อยากจะไปไหว้พระไปดูแบบว่า
อืม
อ่าไปไหว้พระโอเคค่ะไปไหว้
อ่าไปตามแบบจังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไปดูธรรมชาติ
ถ่ายรูปตามป้ายอ่ะณจุดเช็คอินอย่างเงี้ย
แหม แหม อ๋อแบบว่าส่งส่งส่งแอปเขียวสวัสดีตอนเช้าทุกวันใช่ไหมส่งดอกไม้ทุกวัน ให้ส่งช็อกส่งดอกไม้ให้ทุกวัน
เนี่ย ถึงไม่เข้าใจอีกแล้วที่ต้องถ่ายตามป้ายเพราะอะไรเก็บไปดูตอนแก่
ค่ะ
ก็ดูก็ดูได้เลยนี่
มันมีหลักฐานไงมันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเฮ้ยไปถึงแล้ว
โอ้ยใครสมัครเป็นเวลาสิบสองเดือนขอบคุณนะคะ
โอ้ thank you ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้นะสิบสองเดือน
เล่นไปอีกปีหนึ่ง
สมัครสมัครสมาชิกหนึ่งปีเลยน่ารักมาก
นานไปเปล่าคะสิบสองเดือน
โอ้โหพี่เฟิร์น
อ้าว เกต
<laughs>
เกต
เบสนะมันรู้มากนะมันเข้า
อืม
มันเข้าใจคิดนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะ อืมเดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปตามป้ายดูมันพูดมาได้พี่ฝน
เออนึกถึงอาม่าตอนนี้เลย
อาม่าอะไรก็พูดอยู่เราจะได้รู้ว่าเรามาแล้ว
ก็ถ่ายรูปตามป้ายอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปเหินๆหน่อยแบบว่าเห็นแค่หัวแล้วก็บนข้างบนเป็นท้องฟ้านะ
เอ้าก็ก็ข้างข้างล่างใส่ชุดไม่คู่กันอ่ะ
<laughs> ถ่ายรูปเหินๆหน่อยอะเนาะ
เฮ้ยเสียงใครกลอ่ะ
พี่กรีนเหรอ
ยิน
แมนคน
วิ
ยินมา
เบาๆเบาๆจะฟัง
นะ
อุ้ย ลมลมพัดลมพัดหนูว่าพายุเข้าแหละ
เฮ้ย หรือว่าเขาคุยกับเราอยู่ อ๋อ เขาบอกว่าเขาก็ถ่ายรูปเหมือนกันตามป้าย
แซมมี่แปลดิ
ผมแปลไม่เป็นค่ะต้องพี่จิ๋วจิ๋วเท่านั้น
อืม อืม
แล้วเขาถ่ายถ่ายรูปอะเขาไม่ได้จะปกปิดอะไรนะแต่กล้องเขาอะ
เปล่าเขาซ่อม เขาซ่อมรถอยู่
มันเห็นได้แค่ไม่ใช่กล้องมันเห็นได้แค่ครึ่งหน้าเขาพูดอย่างนี้
เครื่องกำลังขึ้นเตา
ที่เหลือ
มาแล้วก็นอนคนเฉยเลยไลฟ์น้องสามคนเจ็ดแปดร้อยอ่ะคิดดูดิ
เขาฟินไงเขาฟินที่น้องสามบอกว่าเขาตัวหอมไง
โอเคไปฝัน
เขาก็ฝันซะหน่อยสิเขาก็นอนซะเลย
ได้กลิ่นพี่ฝนบ้างไหมน้องสาม
หอมค่ะ
จริงเหรอเนี่ยพี่รู้สึกเนี่ยอันเนี้ยรู้จักหงไทยปะ
อี
รู้จัก
อีเด็ก
<laughs>
ปิดไมค์มันสักทีหน่อย
ไม่ใช้กันอยู่เหรอ
เพื่อนเบสเพื่อนเบส
หยอกเล่นพี่หยอกเล่นไม่ถามเฉยๆว่ารู้จักหงไทยไหมผมแค่ถาม
ห้ามอย่านั่งอยู่ตรงข้าม
น้ำหอมกลิ่นอะไร
โป๊ยเซียน
เบส
สปริงซอง
แต่ละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรมั่งเนี่ยโทนซีดเนี่ยมาเนี่ยขอบล็อกหน่อยสิคนเนี้ยใครเนี่ยโทนซีดใช่ไหม
เบสเบสหอมไหมน้องสาม
สปริงสอง สบู่นกแก้วก็มา
น้องสามเบสหอมไหมลูก
หอมค่ะ
โอ้โหหนูมีใครตัวเหม็นไหม
มีค่ะ
อุ้ย
มีค่ะ
แต่ไม่
เบสใช่ไหมเบสใช่ไหม
ไม่ไม่พี่น้ำตาล ป้าน้ำตาล
เนาะ
ใช่ไหมพี่เบส
ใช่ใช่
โอ้โห
จริงๆนะ
อะอะ ไม่ป้าน้ำตาลอ่ะเขาเรียกว่ากินอมตะลูก
เอามาตอบว่าอะไรนะ
อมตะคือ
อุ้ยน้องไม่รู้จักคำว่าอมตะไว้หรือ
เอ่อ forever forever
โอ้โห
อ้าว
มีคนไม่ได้หลับนี่ คนกลิ่นหอม
โอเค
หลับเลยอย่างเงี้ยลูกไม่แกล้งหรอกเชื่อสิเห็นไหมล่ะเขายิ่งเสียงดังให้เรารู้เลยว่าของจริงลูกเอ้ยเขาพูดอยู่
เสียงคนนอนอยู่
ที่น้ำหอมใช้ไอ้ยพี่ที่น้ำฝนใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอะ
หลายกลิ่นมากเลยอะดับกลิ่นดับกลิ่นสมุนไพรอะ
อ๋อ <laughs> คือเล่นเองแล้ว
แล้วแกเล่นฉันไงฉันก็เลยตามน้ำไงเอ๊ะ
ไม่ใช่คนปิดไมค์แล้วน้ำอบที่ว่าแน่ยังแพ้พี่ฝนอ่ะ
โอเค อืมอืมจะเล่นกูละเปลี่ยนเวมาทางนี้ละ เมื่อกี้เล่นเกสกับเล่นเบสอยู่ดีๆหันมาทางนี้ละ
เล่นเกสดีกว่าเพราะว่าเกสมันง่วงอะมันเริ่มง่วงแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยแต่แต่พี่เกตผอมลงมากนะสวยขึ้นเยอะเลย
จริงปะ
อ่ะถูก
แล้วแล้วสรุปแล้วแล้วสรุปว่าไม่ชอบน้องสามจริงๆใช่ไหมถึงไม่คุยกับน้องอ่ะตอบมาสิ
อ้าว
อืม
ทั้งคู่เลย
เอาให้ได้เลยดิเอาให้ได้เลย
ทั้งคู่เลย
ฮะ
เอ็งเอ็งตอบเขาไปปะ
ใช่ไหม
เกสเบสตอบไป
เออเบสบอกว่าดีทำไมไม่คุยกับน้องอ่ะ
เอ้า ผมเหรอ
เออเบสด้วย
ผมเหรอผมไม่ค่อยได้คุยพี่ ผมแต่ผมก็เจอกันผมทักตลอดนะ
อ่ะเขาไม่ชอบไง
แล้วค่ะ
ทักว่า
ใช่สวัสดีครับ
น่าเขาทักว่าไงเดินผ่านแล้วทักทักเนี่ยไม่นับ
สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็เดินหนีอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ <laughs> เอ้าผมไม่ได้คุยอะไรอ่ะ
ยิงเหรอยิง ยิงเหรอ
เขาเป็นดาราไงพี่มันคุยยากเข้าถึงยาก
อืมเข้าถึง
อุ๊ยอุ๊ยเขายิ่งโดนอยู่นะ
<laughs>
<laughs> หยิงหยิงนะ
อินฟลูท่านใหญ่พี่เบส
อะไรนะ
เป็นอินฟลูท่านใหญ่ค่ะ
โอ้โห
เข้าถึงยาก
อิน influ ที่ไม่ไลค์ไม่เข้า TikTok ไม่อะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
อุ้ยถ้า influ นี่ต้องยกให้ให้เกสค่ะตอนนี้เขากำลัง ผันตัวเองเป็น influ นักรีวิวอยู่
อืมรีวิวอยู่สามอันนั่นอ่ะ
อืม
ไม่เห็นมีใครซื้อ
พี่เบสถ่ายคอนเทนต์เยอะกว่าทุกคน
แต่แต่พี่รู้ว่าน้องน้องสามชอบศิลปินคนไหน
คนไหนคะ
ปัน
ใครนะ
ปันหยาบใช่ไหม
ว้าโอ้ยพี่เบสก็ยังแบบ แบบใส่ใจอยู่โอเค
ใช่อ่ะ
เห็นป่ะ
หรอแล้วแล้วตอนนี้รู้รู้เรื่องรู้เรื่องไหมว่าแบบเออมีใครมา จีบมาอะไรอย่างเงี้ยรู้บ้างไหม
เออฟิกิ
อี
<laughs>
เห็นไหมมันใส่ใจหนูนะลูกเห็นไหม
เออเขาใส่ใจเขาไม่คุยกับเราแต่เขาใส่
ไม่ใส่ใจเขาใส่ร้ายมา ไม่ไออันที่พี่ปันอยู่ดีมีเพลงพี่ปันเล่นขึ้นมาวันนั้นตกใจมากเลย การขายของเลยไลฟ์ไม่รู้ใครเปิด
อืมไม่น่าใช่พี่
ไม่ใช่พี่หรอกเห็นมีพี่
เพราะ ใช่เพราะว่าขายของในไลฟ์น่าเขาน่าจะไม่ฟังกัน เขาฟังแบบสาวสาวสาวอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแต่อยู่ดีมีคนเปิดเพลงพี่ปันแล้วบอกเต้นเลยเต้นเลย
ใช่ เขาฟังแบบรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อผ่าแสงเงี้ยเขาชอบ
อ่า
อ่า
เกิดมาไม่เคยฟังเพิ่งจะมาฟังตอนเข้าไลน์แน็กได้แหละเพลงเนี้ยไม่เคยรู้จักมาก่อน
อายุไม่ถึงค่ะ
ไม่ใช่พี่ก็ไม่เคยฟัง ไปเปลี่ยนได้เหรอสมมติแม่เปิดเพลงเนี้ยเฮ้ยเรากดเปลี่ยนเนี้ยไม่ได้ไง
น้องสาวแล้วพี่แน็กทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่แน็กประชุมพี่ขุงขิงค่ะ
อ๋อ
ใช่
จะตีสามแล้ววะ
พี่เบสช่วยประชุมด้วยเหรอ
ไม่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 
เห็นกลับบ้านไปซะเร็วเลยนะวันนี้
พี่ต้องมีแบบเออเขาเรียกว่ากิจกิจกรรมทำหน้าหน้าคอมอย่างเงี้ยใช่
ทำ
งานเยอะไงต้องอยู่หน้าคอมตลอดเห็นปะล่ะขยันเนี่ยพี่ก็บอกแล้วขมักเขม้นเลยนะมือนี่อยู่สองอันเลยนะมือข้างหนึ่งถือเมาส์อีกข้างหนึ่งกดกดไอเนี่ยคีย์บอร์ด
คุยกับเราโหต้องฟังเราด้วยนะโคตรแยกประสาทดีมากเลย
ตานี่จ้องเลยจ้องเขม็งเลย
ใช่ของพี่ฝนก็ของพี่ฝนก็ใช้มือเหมือนกันกดพิมพ์ดีดอย่างเงี้ย
ปากนี่ อืม
พี่ฝนเคยเล่นพิมพ์ดีดไหมพี่
เดี๋ยวนี้
เล่นอะไรนะ
พิมพ์ดีดอ่ะ
พิมพ์ดีดโอ้โห
น้องสามรู้จักว่าพิมพ์ดีดอ่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้ยสมัยไหนแล้วเนี่ย
พิมพ์ดีดเนี่ยนะลูกเราจะต้องไอ้นี่เริ่มต้นจากการพิมพ์อ่ะครูก็จะสอนเลยว่าฝอหอกอดอเอกอาสอวอ
เอกอา น้องสามไม่ทันอุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาแบบไม่ต้องเรียนแล้วใช่ไหม
เรียนดิใครก็จะไม่เรียน
ยังเรียนเหมือนเดิมเหรอ สามรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จักค่ะ
น่ะเห็นไหมน้องไม่ได้เรียนเห็นปะ
รู้จักกระบี่กระบองไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ที่ที่ที่อย่างเงี้ยลูกแทงจ้วงชิดอะไรอีกนะ
โอ้ยเด็ก
อะไรแต่มันจิ้มยกชิดจ้วงแทง
เด็กอินเตอร์เขาจะมาเรียน
ยก
ไงไม่รู้
ชิดอะไรน่ะ
เดี๋ยวเขาเด็กอินเตอร์เขาเด็กอินเตอร์เขาจะมาเรียนกระบี่กระบองอะไรเนี่ย
ที่ เด็กอินเตอร์เขาเรียนอะไรกันนะลูก
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เรียนแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ก็มีคาบภาษาไทยค่ะหนูตกทุกปีเลยภาษาไทย
ถูกเห็นไหมล่ะ
เขาสอนรำไหมรำอ่ะลูก
ตอนเด็กๆมีค่ะแต่ว่าตอนโตก็ไม่มี
อืม
ก็รำไม่สวยหรอก
พี่พี่ก็ไม่เคยรำ
เพราะว่าคุณจิวหลิวประสบการณ์เยอะค่ะ
โตมายังไม่รู้จะไปแทงใครเลยจริงมันมันมันเป็นวิชาเรียนวิชาหนึ่งในสมัยแบบย้อนไปทุกวันนี้ก็น่าจะยังมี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 วิชานี้อยู่แต่น่าจะเป็นโรงเรียน